ลืมบอกท่านผู้ชมไปสนิทเลยค่ะว่ารายการของเราชื่อว่าท่องเที่ยวนะคะ เราอยากจะรู้ว่าการที่ ได้ท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นยังไงเราต้องไปดูกันค่ะ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราได้ ทำมานะคะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยเราจะมา
ทีวีมันเสียแล้วลูก
ดู ว่า มันจะทำอะไรได้บ้างนะคะ
จ๋า
อย่างทีวีเครื่องนี้อะค่ะ เครื่องนี้เลย ที่ กำลังชี้อยู่นะคะ
เออมันเสีย
ชี้อยู่
มันเป็นลูกน้ำ
นี่ค่ะ นี่
ไม่มีภาพ
เดี๋ยวก็ทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เจ้า
อืม
ทีวีเครื่องนี้นี่แหละค่ะที่เป็น ปัญหามากๆกับทางบ้านนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากว่า ถ้าเกิดว่ามีวิธีการ ซ่อมมันให้หายแล้วก็ บอกได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าทีวีเครื่องนี้เนี่ยมันก่อกวนมา นานมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ
จ๋า
เราก็อยู่กับ ท่านตรงนี้เลยค่ะ คุณมาลีชาติกุลค่ะ
<laughs>
มุมกล้องได้ไหมคะ อย่าปิดกล้องค่ะ
ปิด ถ่ายตอนนี้มัน มีฟันอยู่มันก็ยังชั่วเลยมันไม่เหมือนเมื่อคืน <laughs> ฟันก็ไม่มี
คุณมาลีคะรู้สึกเป็นไงบ้างคะที่ มี ความสุข อย่างนี้นะคะ
มีความสุขที่ได้เห็นหลาน เห็นหลานมากอดย่าย่าก็มีความสุข
โอเคค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย ความสุขของคุณมาลีคืออะไรคะ
นะก็ดีใจสิ
ก็เรา
ปลื้มใจดีใจ
จะทำยังไงให้เรามีตัวของเราเนี่ยมีความสุขดีคะ
ก็ หลานก็ต้องรักย่ามากๆ
ค่ะ
ต้องนอนกับย่ามั่งกอดย่ามั่ง
แล้วทีนี้คุณมาลี
เพราะย่ามีหลานคนเดียว
อยากจะทำอะไรมากที่สุดเหรอคะ
อยากจะทำอะไรเหรอ อยากกอดหลาน นอนกับหลาน
ไม่ใช่ กิจกรรมพิเศษที่ชอบอะค่ะ
ก็เนี่ย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ นั่งดูแต่ทีวีนอนดูแต่ทีวี
โอเคค่ะ
แล้วก็อ่านหนังสือ
แล้วทีนี้ก็เป็น สิ่งที่คุณมาลีพูดออกมาเมื่อกี้เลยค่ะว่า มันเป็นความสุขที่ชอบมาก แต่ว่าเราก็ต้องมา สัมภาษณ์อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เวลาของเราเนี่ยใกล้หมดลงแล้วค่ะ แล้วก็เลยอยากจะทำให้ ท่าน เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะไป ดู
เดินดีๆนะ
ค่ะ นี่เขากำลังจด อะไรอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ เราจะต้องถามเขาค่ะ
กำลังเขียนงานอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะเขียน
คือถ้าให้ดี เด็กก็สมควรไปกินข้าวแล้วก็
กินแล้วค่ะ
อาบน้ำแล้วก็ไปนอนได้แล้วมั้งคะ
อาบน้ำแล้วค่ะ
แล้วถ่ายไปตั้ง3 นาทีเนี่ย มันต้องลบออกแน่นอนค่ะ
<laughs>
เขาถ่ายอย่างมากไม่เกิน